ในนามตัวแทนโรงเรียนวัดจำปาหล่อธรรมวิทยาทาน และโรงเรียนวัดโพทูล ท่านดร.สมเกียรติแก้วมณี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดอ่างทอง ซึ่งทางโรงเรียนบริหารงานโดย ท่านสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจัง
ในหลายประเทศทั่วโลก ได้ให้ความสำคัญในวันดังกล่าว และสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการ และเครือข่ายด้านแรงงาน องค์กรนายจ้าง และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน ปรับปลูกปัน วันแรงงานสร้างสุข ปลุกพลังจิตอาสาจังหวัดอ่างทอง กิจกรรมประกอบด้วย 1. การมอบเสื้อตุ๊กตาตัวละ 500 บาทของสถานประกอบกิจการ 3. การและอุปกรณ์ต่างๆ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 47,000 บาทหนุนเมล็ดพันธุ์ผักและข้าวสาร 400 กิโลกรัม และกรุณามอบทุนการศึกษา มอบเสื้อตุ๊กตาประจำ
ประถมการศึกษาอ่างทองท่านหัวหน้าส่วนราชการของสังกัดกระทรวงแรงงานทุกในวันนี้รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการปรับปลูกปันก่อสร้างหรือว่าแรงงานไปด้าน กิจการวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับแต่ว่าเนื่องจาก สถานการณ์โควิดทุกปีเราเคยจัดกิจ
บริษัททราย400 นะคะ มอบทุนการศึกษาจำนวน4 ทุน 2,000 บาทนะคะ แล้วก็โรงงานผลิตทรายนรสิงห์นะคะลำดับต่อไปนะคะ นางสาวอติการปิ่นสุขนะคะ มอบทุนการศึกษา 4 ทุน 2,000 บาทค่ะ อ่างล้างจานสำหรับเด็กนักเรียนนะคะ